ก็สบายดีนะพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ก็มาพบพ่อสาวดวงอีกแล้วนะพ่อแม่พี่น้อง โดยมื้อนี้ทางสาวดวงก็สิไปกองฟืนซ่อยป้านางเพิ่นเนาะ เพิ่นกำลังกองฟืนเนาะพ่อแม่พี่น้อง เฮาไปเบิ่งกันเลยเนาะ โดยเฮาก็ไปเบิ่งกันเลยเนาะ โอ้ เพิ่นกองฟืนอยู่ทางน่ะ น้องธงก็กำลังส่วนขี้เดือยบ่ หรือเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่ อันนี้ก็หน่อไม้ไร่ ออกอยู่บ่ ก็หน่อไม้ไร่ในนี้กะ ฝนหากะตกเมื่อคืนนี่ สิออกไวแท้ หอมบ่ออกซ้ำ แฮม โอ้ ทางน้องธงเพิ่นกะ อันนี้กองฟืนป้านางเพิ่นเนาะ โอ้ เพิ่นตัดแล้วเลยได้ กองฟืนป้านางเพิ่นกะ กอหน่อไม้เพิ่น โอ้ เพิ่นกองฟืนอยู่เนาะ ทางป้านางกะ สบายดี FC แน่เร็ว
สบายดี
เมื่อยบ่กองฟืน
โอ้ย เหื่อย่อยเหื่อหยัง
<laughs> ย่อใส่ได้แม่ ไม้ใหญ่นะ ป้า แม่นหมูตายแล้วบ่คะ คือเห็นนอนอยู่
โอ้ย บาปเนาะ
<laughs> โอ้ โอ้ ของไหม้ โอ้ สิพอเลยเด้ นี่กองฟืนนี่กะเนาะ ตัดไม้น้อยมาใส่นี่กะพอแล้วกองฟืนเพิ่นนี่กะ มื้ออื่นมื้อฮื้อเพิ่นก็ได้ถมแล้วป้านางกะ เบิ่งทางสาวดวงกะสิกองซอยเพิ่นเบิ่ง บัดนี้ทางสาวดวงกะสิไปกองฟืนซอยป้านางเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งฟืนเพิ่นก็มีแต่ไม้บักใหญ่บักใหญ่เนาะ เพิ่นกองฟืนก็ละเอียดแท้ บ่มีฮอดฮูฮอดป่องมัน
รุ่นน้อยยัดใส่ฮูนะ ตัดทันได้พออยู่เด่น ตัดไม้น้อย
ไปตัดอยู่บ่มื้อเช้า
ไปแล้ว มาแต่ขายหน่อไม้แล้วก็ไป
เจ้าบ่ตัดไม้ตายมาใส่อยู่สระ บ่ใหม่เด้
ใหม่แล้ว หาไม้น้อยแทน
มาตัดไม้ตาย ตัดไม้ดังไฟนี่ก็ได้ บ่ได้เป็นฮูเป็นฮอยนะ หน่อยก็บ่ได้กินข้าวเบิดมื้อบ่
ไม่ใหญ่หลายมันเปลืองไม่น้อย
ไม่ใหญ่หลายเรื่องมัน
ไอ้ร้องไม้เนี่ยมันยังซื้อ
ถือว่าไม้ขดๆอันนี้มันเปลืองได้ไม้ตัวนี้ ทำไมขดหลาย ถ้าก็สิแซมพื้นให้เพิ่นเนาะบัดนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง ถ้าก็สิแซมใส่บ่อนมันเป็นป่องเป็นหู มันไม่น้อยแล้วเพิ่นก็จะหาตัดพื้นมาใส่มันบ่พอ เขาเห็นว่ามันบดๆแบบนี้ก็แห้งอยู่เด้อ
เอาเบิ่งแหละเหือนี่ ง่ายหน้าง่ายตา
แห้งอยู่ได้
เออหนีบมือ
ทางลูกมันเป็นฟอง อันนี้เพิ่งไม้ใหญ่นี่เพิ่งก็ให้ลูกคูณตัดให้เนาะ หาเราตัดให้ พอหาเลื่อยมือเลื่อยทีเดียวมันยาก
จำสิรู้
ดีเลยมันจังสูดไว ดีเลยมันจังสูดไว จังได้ฐานไว
มันแล้วมันจะเป็นเข่าก่อนหันแล้ว
มันอยากได้เงินบ่มันก็ได้เงินไวเลยรู้ว่า
ยังได้แหละเงิน หาในนี่ก็หาเงิน เงินก็อยู่ป่ามังเหย้าพอเด่น
นี่ก็อยู่ป่าหมดเงา
เห็ดจนว่าเหย้า
บัดนี้พื้นน้อยเฮากับมืดเนาะเฮากับสีเศร้าแล้วเพิ่นก็สิไปตัดพื้นมาใส่ใหม่ให้มันพอเนาะพ่อแม่พี่น้อง เฮาก็ไปเบิ่งเตาถ่านน้องทงเนาะบัดนี้พ่อแม่พี่น้องโดย อันนี้ก็เตาถ่านน้องทงเนาะ เพิ่นก็กำลังสิมาส่วนขี้เลื่อย เพิ่นส่วนขี้เลื่อยแล้วเพิ่นก็สิกองแล้วบัดนี้ ไม้เพิ่นก็มีแต่ไม้ใหญ่ๆ น้ำหนองก็เต็มหนองแล้วบัดนี้ ฝนตกสองเถื่อสามเถื่อน้ำหนองก็เต็มหนองเลยเนาะ ไม้เพิ่นก็มีแต่ไม้งามๆพ่อแม่พี่น้องเลย คือมาเบิ่งสวนมะเขือแม่เฮาบัดนี้ สวนมะเขือแม่เฮาก็เป็นผุ่มคักคักพ่อแม่พี่น้อง มันกำลังเป็นหมาก ทางสะดวงบกล้าฮอดเข่ามันอนาโพดมันหกโพดพุ่มมันอนาโพด บ่มีฮอดทางเข่า สะดวงญาติงูเข้าไปเลย กระดักกระดอ เป็นพุ่ม กบมะหุงเนาะ อันนี้มะเขือคน ใส่ตำมะหุงนี่ก็ แซ่บอยู่ได้ เตาถ่านแม่สาวดวงอันนี้ก็เพิ่นกำลังขวัดเนาะ เฮาก็สิไปเลาะเบิ่งหมักบวบหมักอื้อเฮาเนาะบัดนี้ เฮาปลูกไว้แถวนี้ เครือมังอื้อเครือนี่ก็ขี้ลายอะลิ เหลืองอยู่ เครือมังอื้อ ยักแก้วได้ สิมีเครือมังอื้อเครือมักบวบ งัวเหยียบหมดแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเห็นแต่ห้อยตีนงัว ทางนั้นก็สิแม่นเฮือนสาวเกษาเนาะทางนั้นก็ อันนี้ก็แคมนอง เครื่องมังบวบพวกนี่ก็งัวเหยียบแล้วเครื่องบวบนี่ก็ โอ้กำลังงามเลย งัวเหยียบมันน่ะนะฮักหมดเลย มันกำลังแตกยอด โอ้ทางแม่เพิ่นก็ขวัดทางเนาะ
น้องอนนท์ก็แล่นน้ำล้างอยู่เนาะ
โอ้อนนท์กะ บ่ใส่ฮอดเกิบแม่อนนท์นี่มาตำหลังนี่ ย่าง ย่างดีๆจะหน่อยลมนะ โอ้ทางแม่เพิ่นขวัดทานเลย หาไปเบิ่งสวนผักทางนั้นเลยเนาะ พูดทางปานาเพิ่นก็ไปตัดพื้นแหละบัดนี้ นี่ก็ตูบน้องสาวเพิ่นเนาะ
มาแล้วอาจารย์นะ
ไผ สวัสดี FC หน่อยค่ะ คนหล่อ คนหล่อได้นี่ สบายดีนี่ไหม
สบายดี
<laughs> นี่ปะนาง อันนี้ก็กองถาดแม่สะดวง ยามฝนตกฝนก็เอาเข้าในเนาะ มันก็เข้าไปเบิ่งสวนตัวนี้เลยเนาะ ป้า มาหุงกระดกอะไร งามงาม มาหุงอันนี้ สะดวงปลูกฮอดบ่เป็น มาหุงอันนี้ มะเขือ มะเขือคืน มันพอ อันนี้ก็กกหมากกล้วย อันกล้วยสุกเขียวบ่ อยู่ทางในนี่ สะดวงปลูกสองกก แต่ตายแล้วกกหนึ่ง เหลือกกเดียวนี่ก็เลยเอาอันกระสุมอันนี้มางำไว้ ย่านไก่สับเนาะ โอ้ มาเอ้ย สะดวง สะดวงแพงๆ เลยนี่ หน่วยบางใหญ่เนี่ย มีสี่ห้าหน่วยพู้น ปิดกินน้ำเนาะ นี่หน่วยนี่ มะฮุ่งกกนี่ก็บ่อยากงาม เพราะว่ามันงามกับเครือมังอื้อนี่ เครือมังอื้อก็ตายหมดเลยเนาะ หกอะไร มันก็สิมีเครือมังบวบยาวพร้อมนั่นก็ มังบวบยาวก็บ่เป็นฮอนหมาก กกหมากกระเจี๊ยบ กำลังเป็นสองหน่วย สามหน่วยเนาะพ่อแม่พี่น้อง หมากกระเจี๊ยบนี่สะดวกเห็นแต่เขาเจ้ากิน แต่สะดวกก็บ่เคยกินจักเทื่อหมากกระเจี๊ยบนะ จักรสชาติเป็นแนวใด มื้อนี้พาชมสวนมื้อนี้ ก็กล้วยนี่ก็เฮาก็เอามาแต่เฮือนน้องละตีเนาะ เฮาก็ขุดมาปลูก กกกล้วยทานี สามกกสี่กก เฮาขุดมาแต่เฮือนเพิ่น เฮามาปลูก อันนี้ก็เครือมังอื้อ ว่านี่สะดวงตัดใส่แกงหน่อไม้ มันก็เลยหมด มังอื้อหน่อยนี่กำลังเป็น มังอื้อก็หลายอยู่ได้อพ่อแม่พี่น้อง หน่วยน้อยมันนะ นั่นหน่วยนี่ นี่ก็ก้อนหน่อไม้ไร่ ก้อนหน่อไม้ไร่ ก้อนนี้สะดวงก็บ่ได้หาจักเทื่อ แต่ว่ามีหน่อไม้บ่จัก อันนี้ก็กกมันต้นเนาะพ่อแม่พี่น้อง ลวกกินจ้ำแจ่วนี่แซ่บแท้ๆ ได้กกมันต้นนี่ นี่คือกกผักบัวละพาเฮา โอ้ ทางน้องอานนท์กับปีนเบิ่งหมูอยู่ ยามมันต้นกะ อันนี้ก็น้ำสร้างเนาะ แต่ว่าสาวดวงก็บ่ได้ใส่ดอก อันนี้ปลาดุกอยู่นำ ทางอันแม่ว่ามีปลาดุกอยู่ตัวหนึ่งว่าจักมันมาแต่ไสปลาดุกกะ เพิ่นเห็นมาหลิ้นอยู่ในนี้เนาะ หมากเผ็ดสาวดวงกะ ดกดก กกนี่กะ เผ็ดแต่ๆ ได้ เห็นว่าแบบนี้กะหมากเผ็ดบ่ได้ใส่ปุ๋ย หมูก็แต่ซื้อแต่ด้นแล้วก็บ่ตุ้ยซ้ำพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โตจ้อยจ้อย โดยบัดนี้กะทางสาวดวงสิขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะ โดยบัดนี้ทางสาวดวงก็สิขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะ เพราะว่ามันสิค่ำสิมืดแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง ฝากให้พ่อแม่พี่น้องติดตามช่องสาวดวงแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้อง โดยเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวดวงถ่ายคลิปต่อไปนะพ่อแม่พี่น้อง โดยกล่าวคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้อง